ถึงเกาหลีแล้ว ถึงเหรอ เฮ้ยโอ้ยหนาวมากเลยเฮ้ย มีหิมะด้วยว่ะเฮ้ย เฮ้ย หิมะจริงด้วย
เป็นละครเวทีที่นักแสดงต้องรับจบครบทุกงานทำทุกบทจริงๆนะคะ เพราะว่าในเวอร์ชันเว็บตูนค่ะ character เนี่ยมีเยอะมาก แต่พอนำมาทำเป็นละครเวทีเรื่องพยัคฆ์น้อยพอกช็อปนักแสดงหนึ่งคนต้องสวมหลาย character ค่ะ ก็เอาพื้นที่ข้างๆเวทีนี่แหละเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนแว่นปรับ character แบบด่วนจี๋ นี่จึงเป็นเสน่ห์ของละครเวทีเรื่องนี้นะคะ ที่สาวไทยจะพาย้อนเวลาไปตามหาศิลปินไอดอล main ตัวเอง ในยุคสงครามเกาหลีค่ะพล็อตน่าสนใจมาก เล่นกันสดๆ แต่ว่าอินเตอร์นะคะ ตรงที่มีซับไตเติลค่ะ ทั้งภาษาเกาหลีและภาษาอังกฤษให้ผู้ชมต่างชาติเข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วนักแสดงก็ไม่ธรรมดาด้วยนะคะ อย่างพระเอกของเรื่องค่ะได้เพลงไทยนิยมไทย บอยแบนด์จากวง Prime Time ค่ะ รับบทนำส่วนนางเอกก็คือเมจิรัตประภาค่ะนางแบบและนักแสดง ซึ่งถ้าสังเกตให้ดีก็จะเห็นอาจารย์ประวิทย์นะคะ มหาสารินันท์อาจารย์ภาควิชาศิลปะการละครจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาร่วมแจมด้วย เบื้องหลังละครเวทีเรื่องนี้ค่ะ ผู้สนับสนุนอย่างศูนย์วัฒนธรรมเกาหลี ยกหน้าที่ให้กับครูบิ๊กดำเกิง เป็นผู้ทำบทจากเว็บตูนให้เป็นละครเวที ซึ่งได้ครูบัวภัทรสุดาอนุมานราชธนมากำกับนะคะ แววว่าบทเนี่ยยาวมากค่ะ 700 กว่าหน้าเลย ก็ต้องปรับแต่งให้เหมาะกับการเป็นละครเวทีค่ะ แต่เมื่อไปทำการบ้านก็ได้ไอเดียมาจากศิลปะการแสดงโบราณของเกาหลีอย่างพาซอรีนะคะ ซึ่งเป็นโชว์ร้องผสมการเล่าเรื่องที่มีคนโชว์เพียงหนึ่งคน แล้วก็เครื่องดนตรีหนึ่งชิ้น ก็เอามาปรับใช้กับละครเวทีเรื่องนี้แหละค่ะ เลยเป็นที่มาว่าทำไมนักแสดงหนึ่งคนถึงเล่นได้หลายบท
ตอนแรกอ่ะอยากที่สิ่งที่อยากทำอ่ะอยากกลับไปสู่ traditional theater ของเกาหลี คือ storytelling ที่เล่าด้วยคนร้องหนึ่งคนกับกลอง ก็คือเป็นไอเดียบัวเลยว่ามาถ้ามันมีละครที่เป็นชื่อ Pansori ก็คือหนึ่งคนร้องและนักดนตรีหนึ่งคน และหนึ่งคนเนี่ยมันเล่าได้ทั้งหมด ดังนั้นแปลว่าถ้ามันทำอย่างนี้ได้ในสมัยโบราณ แปลว่าสไตล์แบบนี้เราก็ทำได้ในปัจจุบัน ก็เลยใช้วิธีนี้ก็คือหนึ่งคนเนี่ยร้องเป็นหลายตัวเล่นเป็นหลายตัว แล้วก็ accompany ด้วยกลอง ใช่บัวไปเกาหลีบัวไปทำงาน4 ปีเอ้ย4 เดือน ตอนที่ช่วงโควิดบัวไปอยู่มา4 เดือนใช่แล้วพอดีบัว ที่ขำก็คือบัวเพิ่งรู้ว่าปู่บัวที่เป็นน้องน้องของปู่อะไปรบที่สงครามเกาหลีด้วย ก็เลยแบบตกใจมากว่าแบบเออแบบโลกมันจะกลมไปไหน แล้วพอเราบอกว่าเราจะทำเรื่องนี้ใช่ป่ะ หลานเขาอะก็คือเอารูปที่ปู่เขาถ่ายอะส่งมาให้บัว เราก็เลยได้ใช้ในโปรเจกต์นี้ด้วยอะไรเงี้ยเป็นรูปจริงที่ปู่ถ่ายที่เกาหลี ในสงครามเกาหลี
ก็เพิ่งเคยเล่นแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกัน เพราะว่าแบบว่า ตอนแรกก็ต้องปรึกษาพี่บัวเยอะหน่อยว่าแบบเอ้ยมันจะต้องออกมาเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยไปอ่านจากเว็บตูนด้วยแล้วก็แบบไปศึกษา หาว่าเอ้ยเขาทำกันยังไง character เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ต้องเหมือนต้องใช้พฤติกรรมเลียนแบบนิดนึงแต่ไม่ได้เป็นตัวเอง100%อะไรเงี้ยครับ
พูดตรงๆเลยตอนแรกเมย์ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าทหารไทยอ่ะต้องไป ร่วมรบแบบคือต้องไปประจำการที่เกาหลีด้วยคือแบบฮะมีทหารไทยที่ต้องไปประจำการที่เกาหลีด้วยเหรอคือเรารู้ว่ามีทหารไทยที่ไปที่ประเทศอื่นๆแต่เกาหลีเนี่ยเราไม่เคยรู้เลยเรื่องนี้ก็ได้รู้อะไรหลายอย่าง
อืม
ต้นแบบละครเวทีเรื่องนี้มาจากเว็บตูนเรื่องข้ามเวลาตามหาเมนค่ะ story เดียวกันเป๊ะเลย เป็นเว็บตูนที่เขียนขึ้นเมื่อปี 2565 โดยศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีค่ะ เพื่อเป็นการส่งต่อประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยเกาหลีใต้สู่คนรุ่นหลังในรูปแบบที่เข้าถึงง่ายขึ้น ในเวอร์ชั่นการ์ตูนนะคะได้เสือคิมค่ะนักเขียนสารคดีชาวเกาหลีใต้เป็นผู้แต่ง แล้วก็รับหน้าที่วาดโดยนักวาดชาวไทยเจ้าของฉายาฟินิกซ์ตอนนี้เดินทางมาราว 50 ตอนแล้วนะคะ ในเว็บตูนนะคะยังไม่จบเรื่องแต่ว่าเตรียมต่อยอดคอนเทนต์ไปอีกหลายรูปแบบค่ะ
ความเขาเรียกนะความจะเรียกว่าเป็นความเป็นสากลความเป็นสากลความที่แบบว่าเป็นอะไรที่อยู่ในวิถีชีวิตประจำวันของคนน่ะ ที่เราสามารถจะเข้าถึงได้โดยง่ายและโดยคุณภาพของการสร้างขึ้นมาการทำคุณภาพของการแสดงอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเนี่ยคือสิ่งที่คนอยากดู คนอยากดูเพราะฉะนั้นว่าอันนี้เองที่ทำให้เราก็รู้สึกว่าแบบงานของเกาหลีเนี่ยมันมีความน่าสนใจอ่า
네, 오늘날 한국의 소프트 파워는 다양한 소재, 웹툰,
ผู้อำนวยการศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีเล่าว่าปกติคนไทยอาจคุ้นเคยความเป็น K-POP หรือการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยอยากส่งเสริมต่อยอดค่ะคือจากเว็บตูนมาเป็นละครเวทีแล้วก็อยากพัฒนาต่อไปเป็นซีรีส์รวมถึงหนังสือด้วยนะคะเพื่อต่อยอดคอนเทนต์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่อไป
도 서, 또 웹 소설 등을 통해서 드 라마를 만들고 또 영화를 만 드는 등.
ละครเวทีเรื่องนี้เพิ่งปิดม่านการแสดงไปนะคะเพราะว่าจำกัดรอบโชว์เพียง 3 วันเท่านั้นแต่ก็น่าลุ้นต่อค่ะว่าหลังจากนี้เวอร์ชั่นละครแล้วก็ซีรีส์เนี่ยมันจะเป็นยังไงส่วนละครเวทีถามว่าจะมีโอกาสไปโชว์ที่เกาหลีใต้ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครูบัวภัทรสุดาผู้กำกับเคยไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านละครเวทีที่เกาหลีใต้มาแล้วด้วยอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะคะ